สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่นางสุชาดาได้ มาขอหรือว่ามาอธิษฐาน ขอให้ มีสามีที่มีตระกูลเสมอกัน หรือว่าให้มีศีล เสมอกันมีจาคะเสมอกัน แล้วก็ขอบุตรเป็นผู้ชาย นางได้สมความปรารถนาแล้วนางจึงได้มา บวงสรวงเทวดา นางคนใช้ก็ได้มาแต่ว่าพอมาเห็นพระโพธิสัตว์จึงมี ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งเหมือนกับ เทวดาจึงได้กับบอกนางสุชาดาว่าตอนนี้เทวดารออยู่แล้ว ขอให้แม่เจ้าได้ เดินทางไป บูชา บวงสรวงเทวดาที่นั่งรออยู่แล้ว นางสุชาดาจึงได้ มา เราก็ได้ถวาย ข้าวสตุข้าวมัทุปายาต สี่สิบเก้าก้อนพระองค์ก็ได้เสวยแล้วก็ได้นางก็ได้ ให้กำลังใจแก่ พระโพธิสัตว์ว่าความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จ ก็ขอความปรารถนาของพระองค์จงสำเร็จดังที่ ความปรารถนาของข้าพเจ้า เมื่อ นางได้ ให้กำลังใจแก่พระโพธิสัตว์แล้วนางก็จึงได้ กลับไปพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระกยาหารสี่สิบเก้า ก้อนแล้วก็ได้ บอก หรือว่าได้นำ ถาด ไป ลอยที่ท่าน้ำ แล้วก็ได้ เรียกว่า เมื่อถาดลอยทวนกระแสไปจึงได้ มีความมั่นใจว่าจะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านางจึงพระโพธิสัตว์จึงได้ ไป ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ดังนั้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ร่มรื่น นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ นางสุชาดาได้มา ปรารถนาแล้วก็ความปรารถนาของนางก็ได้สำเร็จมั่นหมาย อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ หลังจากนั้นมา ก็หลังจากที่พระองค์นั้นได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับก็จึงได้ พระองค์ก็ได้มา เสวย วิมุตติ ในสัปดาห์ที่ห้า ในสถานที่ตรงนี้ และที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เสวยวิมุตติ สัปดาห์ที่ห้าของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่มี ส่วนสำคัญชาวพุทธทั้งหลายต่างก็ได้เดินทางมาบูชาสักการะ เพื่อจะเป็นสิริมงคลอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญเราทั้งหลายที่ มีโอกาสก็ควรที่จะมาบูชาสักการะ ได้มาเห็นมาเข้าใจ ในสถานที่ต่างๆแล้วก็ เป็นสิ่งที่ นางสุชาดา ก็ได้สมปรารถนาก็จึงได้มา บูชาสักการะได้มา บวงสรวงเทวดา ก็ เป็นสิ่งที่ เขาก็ได้ทำเป็นพุทธรูปไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจว่าสถานนี้เป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ควรที่จะ มาบูชาสักการะ เป็นสิ่งที่สำคัญ นางสุชาดาก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ได้ ถวายข้าวมธุปายาสต่อ พระโพธิสัตว์แล้วก็ จนได้ เป็นอาหารที่มี อานิสงส์มากตามที่พระเจ้าบอกว่าอาหารที่มี อานิสงส์มากก็มีสองครั้งคืออาหารที่นางสุชาดา ถวาย แล้วก็ อาหารที่นายจุนะได้ถวาย มีอานิสงส์มาก ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ สำคัญ ที่แล้วก็นางก็ได้เป็น พระโสดาบันเป็นคนแรกที่ ได้ ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิต อันนั้นก็ถือว่า มีชาวพุทธหรือว่าคนทั้งหลายก็ พยายามที่จะมา กราบมาไหว้มาบูชา นางสุชาดาหรือว่ามาบูชาพุทธองค์ ที่พระองค์ได้มาเสวย วิมุตติ ในนี้สัปดาห์ที่ห้า ก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่นางได้ บูชาคนก็ได้ใส่บาตรใส่บาตร แต่ แล้วก็พุทธองค์ก็ได้มาเสวยวิมุตติ หรือว่าเสวยสันติสุขเสวยสุขในที่ แห่งนี้ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญ ให้เราได้เข้าใจ ที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าใจในสถานที่ที่พระองค์ได้ เสวยวิมุตติแล้วก็ได้รับ ส่วน กิจสำคัญหรือว่าบุญกุศลที่ ในสถานที่ตรงนี้แล้วก็ต้นอชัปปาลนิโคตก็ถือว่าเป็นต้นไทร ก็มีความ ร่มเย็นเป็นสุขที่ ชาวอินเดียเขาก็ให้ความเคารพบูชา ต้นไทร เพื่อ เป็นที่อยู่ของเทพเจ้าดังนั้นเวลา ต้องการสิ่งใดก็จะมาบูชาสักการะ นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ได้รู้ได้เห็น การชาวพุทธที่มาจาก ทางรัฐมหาราชตะท่านก็ได้มานะครับแล้วก็ได้มา บูชาสักการะได้มา เข้าใจได้มาเห็นในส่วนต่างๆ ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหนก็ เขาก็มาเพื่อจะ มาบูชาสักการะ ให้เห็น ในสถานที่ในสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ควรที่จะมา มาดูมาเห็นมาให้เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะ ปฏิบัติให้ถูกต้องได้ ขอบุญกุศล ทุกท่านที่ได้อนุโมทนาขอบุญของท่านเหล่านี้ ให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกประการเทอญ